เรื่องประสบการณ์นี่โอ้โห
โอ้ย ไม่ใช่เอาสีมาโอ
โอ้
ยหันหน้าเลยครับ
ย โอ้โห ปาดก้านคอนะครับคุณเชื้อชายครับ
อ่า
ประเภทซ้ายผ่านตลอดอีกคนหนึ่งครับโอ้จิ้มลำตัวแล้วครับ โอ้หมัดยาวๆน่ากลัว โอ้โหหักศอกไม่โดนครับ โอ้โหหมัดขวาแม่นครับทางด้านของเพชรเฉวง
โอ้ยเอาครับมา
โอ้ชายครับแฮ่อ้าวอ้าวอ้าวระวังครับ
เอา เอาเอียง
เหยียดแบบพริกไทยป่นเลยครับเพชรเฉวง เรื่องประสบการณ์นี่โอ้โห
โอ้ย มา แตกหรือเปล่าครับมาแล้วครับโอ้
โอ้โห
โหแกตั้งใจมาสับจริงๆครับ ดุจริงๆครับศอกของเพชรเฉวง ทางด้านเพชรเฉวงตัวเองก็เลือดกำเดาแตกเหมือนยิ่งใหญ่เหลือเกินครับ โอ้โหฟันอีกแล้ว
ยังติดการ์ดโอ้โห
โอ้ยต่อยครับแม่
หมัดนี้ก็เต็ม
หน้าหงายเงิบเลยครับ
เวลาเหลือเฟือครับอีกประมาณสี่สิบกว่าวินาที
โอ้ย ดึงศอกกลับอ่าพอรับ ไม่ใช่เอาสีมาโอ
โอ้
ยหันหน้าเลยครับ โอ้อีกแผลหนึ่งแล้วครับสามแผลแล้วครับสี่แผลแล้วครับโทษที
โอ้โหอีกแผลนึงครับ
ไหวไหมครับพี่หมอ
ไม่น่าจะไหวแล้วล่ะครับไม่น่าจะไหวแล้วครับ
บอกโอ้ไม่ไหวครับโอ้จะเอาอีกครับคอลัมโจนนั้นใจสู้นะครับ โอ้โหโหดจริงๆครับ นี่ครับยังแสดงสปิริตนะครับคอลัมโจน
โอ้โหสุดยอดครับ
เข้าไปขอโทษนะครับแม่ แม่ครับเสียงในสนาม
อีกแผลนึงได้ยังไงครับ
กรรมการสิทธิชัยอินเอียนี่เห็นเลยนะครับ บอกว่าหยุดเลยครับให้แพทย์สนามดูนี่นี่เป็นแผลที่สามนะครับดูเป็นครั้งที่สามครับ แล้วแผลสุดท้ายนี่โอ้โหน่าจะเรายังมองเห็นไม่ชัดนะครับ นี่ครับนี่ค่อยๆต่อยแล้วเปิดบาดแผลไปเรื่อยๆครับ นี่ต่อยนะครับแล้วเดี๋ยวดูจังหวะหนึ่งครับฟันเปี้ยงเข้าไปตรงขมับนะครับแผลที่สี่ เตะเข้าไปแต่เนื้อๆครับโอ้โหหยุดเลยครับ นี่ดึงศอกกลับสู้นะครับทางด้านของคอลัมโจน ดูครับแผลที่สี่นี่นะครับโอ้โห
เฉือนบางๆฝานบางๆครับ
โอ้โหเหมือนหั่นมะนาวแช่น้ำร้อนรับประทานเลยครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหดูครับ
โอ้โหเลือดทะลักครับ
โอ้โห กองเชียร์ด้านหลังนี่โอ้ my god เลยครับ นี่ครับโอ้โห สะใจครับแม่แฟนมวยด้านหลังครับนั่งดูภาพไปพร้อมๆกันครับไม่ไหวครับสี่แผลนะครับ
Muay Thai Super Champ